นะครับ เบอร์สามวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์จะมีการเลือกตั้งนะครับ จะมีการเลือก
ปรับดีๆปรับดีๆไม่ต้อง
ฮัลโหล
หมอเอ็กซ์ยืนมาเลยครับหมอเอ็กซ์เดินมาเลย
ฮัลโหล
เดินมาเลยครับ
สวัสดีครับ วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์จะมีการเลือกตั้งขออนุญาตประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องชาวบางแก้วกันอีกสักครั้งหนึ่งจะมีบัตรสองใบนะครับ ใบแรกเป็นบัตรสีชมพู เลือกนายกจังหวัดบ้านเราเบอร์สามและอีกใบหนึ่งเป็นบัตรสีเขียวเลือกสมาชิกสภาจังหวัดหรือสจเบอร์สามเช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้วเข้าคูหาได้รับบัตรสองใบ ขอเบอร์สามทั้งสองใบ วันนี้เองผมในฐานะลูกหลานคนบางแก้วเช่นเดียวกัน ในฐานะคนที่มีครอบครัวอยู่ที่บางแก้วเช่นเดียวกัน ผมเข้าใจและทราบถึงปัญหาและความต้องการของพ่อแม่พี่น้องในบางแก้วเป็นอย่างดี ขอโอกาสเราในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ขอโอกาสเราเข้าไปสร้างการเปลี่ยนแปลงกับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับ ในวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นั้น ปากกาของทุกท่านจะมีมูลค่ามากถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาท ถามว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทนี่มาจากอะไร หลายท่านอาจไม่เคยทราบว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจบ้านเรานั้นมีงบประมาณเยอะติดอันดับต้นๆของประเทศ ในหนึ่งสมัยของนายกอบจหรือ สี่ ปีนั้น เรามีงบประมาณรวมกันมากถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาท พ่อแม่พี่น้องครับ หนึ่งหมื่น ล้านบาทมันมากพอ มากพอที่จะดูแลคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องชาวสมุทรปราการเป็นอย่างดี ผมเข้าใจดีครับว่าพ่อแม่พี่น้องในบางแก้วส่วนใหญ่จะอยู่ในหมู่บ้านจัดสรร ทุกท่านอาจไม่เห็นความสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่ผมอยากจะบอกว่าเมื่อท่านก้าวเท้าหรือขับรถพ้นหมู่บ้านเมื่อไหร่แล้ว นี่คือความดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าจะเรื่องลูกเด็กเล็กแดงหรือเรื่องหมาแมวจรจัด ล้วนอยู่ในความดูแลที่อบจสามารถเข้าไปดูแลให้พ่อแม่พี่น้องได้เป็นอย่างดี วันนี้หลายคนอาจกังวลใจว่าฉันอยู่ในหมู่บ้านของฉันดีๆ แต่พอพาลูกออกมาเซเว่นหน้าหมู่บ้านปั๊บ ฉันกลัวหมาจรจัดกลัวแมวจรจัดมากัดลูกของฉัน สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาที่ทุกท่านอาจจะชินชากับมัน และไม่รู้ใครจะแก้ไขให้ท่านได้คำตอบนี้อบจจะสามารถช่วยท่านแก้ได้ เรามีนโยบายสร้างศูนย์พักพิงสำหรับสุนัขและแมวจรจัด เพื่อเอาน้องหมาน้องแมวนั้นไปดูแลตามหลักสวัสดิภาพสัตว์ และในทางกลับกันก็จะเป็นการแก้ปัญหาความเดือดร้อนรำคาญให้กับชุมชนได้อีกเช่นเดียวกัน นี่คือเรื่องที่ดูเหมือนจะง่าย แต่ที่ผ่านมาองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรานั้น กลับไม่มีนโยบายในการแก้ไขสิ่งเหล่านี้ หากพ่อแม่พี่น้องในวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ให้ความไว้วางใจพวกเราทีมอบจประชาชนยกทีมแล้ว พวกเรามั่นใจว่า สี่ ปีนับจากนี้สมุทรปราการเปลี่ยนแน่นอน ขอพ่อแม่พี่น้องลองดูนโยบายดีๆของพวกเราในเอกสารแนะนำที่แจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ นั่นคือคำมั่นสัญญา นั่นคือสิ่งที่เราขอบอกกับพ่อแม่พี่น้องว่า ทุกนโยบายของเราไม่ใช่นโยบายขายฝัน เป็นนโยบายที่จับต้องได้และทำได้จริง นี่คือสิ่งที่อบจ.ประชาชนจะยกให้กับพ่อแม่พี่น้องเป็นของขวัญนับจากนี้อีกสี่ปีเป็นต้นไป พวกเรานั้นสามารถมาคุยนโยบาย สามารถมาดูแลกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ แต่พวกเราไม่สามารถที่จะเอาเงินเอาทองเอาสิ่งใดๆที่จะมาแลกกับคะแนนเสียงได้เราอยากจะย้ำเตือนพ่อแม่พี่น้องกันอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าติดกระดุมเม็ดแรกผิดแล้ว การเลือกตั้งเริ่มจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันแล้ว ต่อไปเราก็ไม่มีทางที่จะหลุดพ้นจากกับดักปัญหาต่างๆในสังคมเราได้เลย นี่คือสิ่งที่อยากจะมาร้องขอพ่อแม่พี่น้องว่า หนึ่งกุมภาออกไปเลือกตั้ง ขอโปรดพ่อแม่พี่น้องได้เห็นแก่ความมุ่งมั่นตั้งใจของพวกเราพรรคประชาชน วันนี้หากพ่อแม่พี่น้องยังมั่นใจในพรรคประชาชน ยังมั่นใจในคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ยังมั่นใจในคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และยังมั่นใจในแกนนำรวมทั้งสสของพวกเราทุกคนที่มุ่งมั่นตั้งใจเข้ามาตลอดการทำงานหลายปีที่ผ่านมา สสเราไม่เคยมีปัญหาทุจริตคอร์รัปชันแม้แต่ครั้งเดียว นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วว่า อย่างน้อยเราจะสามารถทำอะไรให้พี่น้องได้ อย่างน้อยสิ่งที่เราทำให้เห็นได้ อย่างแน่นอนก็คือความมุ่งมั่นที่จะทำงานและบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่มีการเลือกปฏิบัติ ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน นี่คือสิ่งที่เราจะส่งมอบให้กับพี่น้องชาวสมุทรปราการ ขอพี่น้องโปรดให้ความไว้วางใจพวกเรานะครับ หมอเอ็กซ์นพดลเบอร์สามและผู้สมัคร สจของเราอำนาจนาคทรัพย์เบอร์สามขอเบอร์สามทั้งสองใบ วันนี้พวกเรามีการทำงานอย่างไร้รอยต่อ ไม่ว่าทีมประชาชนหรือทีมในส่วนของท้องถิ่นนั้น เราทำงานร่วมกันกับสสของเราอย่างไร้รอยต่อ หลายปัญหาครับพ่อแม่พี่น้องต้องถูกแก้ในสภา แต่หลายปัญหาปัญหาโดยเฉพาะหน้าบ้านของท่าน ข้างบ้านของท่านสามารถแก้ได้โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดังนั้นแล้วอบจ.จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เข้ามาเติมเต็มภาพของการทำงานอย่างไร้รอยต่อ วันนี้เองสสเพื่อนบ้านของเรา สสโตโต้ก็มาทำงานอย่างไร้รอยต่อ แม้อยู่เขตฝั่งบางนากรุงเทพ ก็มาช่วยพวกเราฝั่งสมุทรปราการ นี่คือสปิริตของพวกเรา สปิริตของพรรคประชาชน ไม่ต้องจ้าง ไม่ต้องบังคับ แต่มาด้วยใจ อย่างไรก็ตามที ขอให้สสโตโต้ทักทายกับพี่น้องชาวบางแก้ว ในฐานะที่ครั้งหนึ่งสสโตโต้แม้เป็นคนกรุงเทพ แต่ก็เคยมาทำงานแถวบ้านเรา มาดูแลพ่อแม่พี่น้องเรา ขอโอกาสให้กับพวกเราพรรคประชาชน และขอเสียงปรบมือให้กับสสโตโต้ครับ
สวัสดี